不是不报，时候不到，独木桥，阳关道，与人为善最重要。
อย่างนี้เสร็จเราแน่
啦啦啦啦啦啦
อืม
เจ้าเด็กน้อยสองคนนี้ บอกมา เงินเหล่านั้นน่ะเป็นของพวกเจ้าจริงไหม บอกมาเดี๋ยวนี้
จริง
พวกเจ้าทั้งสองได้ใช้วิชามารเอาก้อนหิน เสกเป็นเงินใช่หรือเปล่า
ใช่
ใช่
บังอาจ อายุแค่นี้หัดเรียนวิชามารต้องไม่ใช่คนดีแน่เลยอ่ะ เด็ก
ครับท่าน
ครับ
ๆลงมือโบยอย่างแรงสี่สิบไม้
ครับ
ช้าก่อน ใต้เท้า กรุณาอย่าตีคนผิดเลย
ข้าได้สอบถามอย่างละเอียดแล้วพวกเขาสองคนน่ะต่างยอมรับแล้วจะตีผิดคนได้ยังไง
เป็นขุนนางไม่อยู่ในความเที่ยงธรรมก็จะตีผิดคนได้
เจ้าบังอาจลบหลู่ข้า ครั้งเนี้ยข้าไม่ละเว้นเจ้าแน่ โบยพวกเขาแล้วจะโบยเจ้าต่อ
ข้าไม่ได้ลบหลู่ท่านข้าพูดจากความจริง ข้าขอถามหน่อย หากว่าใต้เท้าโบยคนผิด จะทำยังไงต่อไป
ถ้าหากคราวเนี้ย โบยผิดคน ข้าจะยอมถอดชุดราชการลงจากตำแหน่งรับโทษทัน ไม่ขอเป็นคุณนางต่อไป
ดี งั้นข้าขอถามก่อน ใต้เท้าจะโบยใคร จะโบยสองคนนี้หรือว่าโบยพวกเขากันแน่ล่ะ
ต้องโบยสองขมังเวทสองคนนี้แน่ พวกเขาบริสุทธิ์ถูกใส่ร้าย โบยพวกเขาได้ยังไงฮะ
อืมดีเลยดีแล้ว
อืมเด็กๆ
ครับ
ครับ
พวกเจ้า โบยให้แรงที่สุด
ครับ
ครับ อืม เรื่องบอยขนาดนั้นออกมาออกมาได้เลยนะดื้ออีก
มาเลยมาออกมา
โอ้ย
นี่ เฮ้ยเฮ้ยทำไมมาเจ็บที่ข้าเฮ้ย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 อะไรกันเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่พวกเจ้าที่ยืนอยู่นะร้องเออะไรฮะ
เฮ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โอ้ใต้เท้าใต้เท้าโบยคนข้าทำไมเนี่ยข้าทำอะไรผิดโอ้ย โอ้ย ข้าบอกแต่แรกแล้วหากในใจไม่เที่ยงธรรม ก็จะโบยผิดคน แล้วเป็นไงล่ะ
ฮะพวกเจ้ากดเอาไว้
โอ้
แล้วก็ค่อยโบยลงไป
ยโอ้ยโอ้ยอะไรกันเนี่ย
ฮะ ถ้าไม่เชื่อจะโบยผิดคนได้เนี่ย
โอ้ โอ้ยโอ้ยเลิกตีได้แล้วเลิกตีได้แล้วน่วมแล้วน่วมแล้วโอ้ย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 เจ็บโอ้ย
อะไร เป็นไปได้ยังไงเนี่ยฮะ
โอ้ยพอได้แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยนวมไปหมดเลย
นี่เลิกตีเถอะค่ะเลิกตี
ตีแรงๆเลยน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไร อะไรกันเนี่ยฮะ อะไรมาทำไมกัน
อะไร
อะไรอะไรอะไร
มองอะไรอ่ะ อามิตาพุทธ
อามิตา
อะไรกันเนี่ยฮะ
เทวดาเสด็จลงมาแล้ว
นี่มันอะไรกันเหรอ
มีเทวดาที่ไหนกันเนี่ยฮะไหน อยู่ไหนเทวดา
ไหน
ไหนไหนไหนโอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ยท่านเทพเทพเจ้าเราเว้นข้าด้วยเถิดเทพเจ้าเราเว้นข้าด้วยเถิดเราเว้นข้าด้วยเถิด
ร้องขอชีวิตเหรอ ข้าคือโพธิสัตว์กวนอิมแห่งทะเลใต้ มาช่วยปลดปล่อยวิญญาณพวกเจ้า จะเอาชีวิตพวกเจ้าทำไม
เราเว้นข้าด้วยเถิด
เป็นถึงข้าราชการของราษฎร ไม่เป็นที่ปรึกษาให้ราษฎร ไม่สนใจความทุกข์เข็ญของประชาราษฎร์ ใช้กฎหมายเพื่อประโยชน์ของตน มิใช้กฎหมายในทางที่ควรกอบโกยผลประโยชน์ถอดชุดราชการ อยู่ในเรือนจำซุนเหยินเจีย
คืออุ้ย
ครับ
เจ้าควรรู้ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ผลกรรมวันนี้ ก็เป็นการไถ่บาปของเจ้า ไม่เช่นนั้น ผลกรรมชาติหน้า จะรุนแรงยิ่งกว่านี้
ข้ายอมรับกรรมข้ายอมรับกรรมข้าน้อยเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เจ้าต้องรู้ว่าสิ่งมีค่าที่สุดในโลกนี้ คือความเมตตา มีความเมตตาสูง จะเข้าถึงรสพระธรรมกรรมดีจะสนองหลายชาติ ถ้าหากทำกรรมชั่ว ก็จะได้รับผลบาปกรรม ต้องได้รับทุกเวทนาทุกชาติ พวกท่านว่า มีเมตตาทุกชาติจะมีค่ายิ่งใช่ไหม
ใช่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 แล้ว
สรรพสิ่งในโลก มีค่าของมันอยู่ในตัว ยากจะเปรียบเทียบค่าของมัน ต่างที่ผิวนอกเท่านั้นเอง เงินทองแท้จริงก็คือก้อนหิน หากพวกเจ้าเห็นมันมีค่า มันก็จะมีค่า มีค่ากว่านั้นก็ไม่พ้นความเมตตา ถ้าหากมีคนมองอย่างปรุโปร่ง เงินทองก็คือก้อนหิน ก้อนหินเหล่านั้นเปรียบดังความเมตตา มีค่าน้อยแต่ยิ่งใหญ่ พวกเจ้าเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจเข้าใจเป็นอย่างยิ่งเลย
ข้ามาเตือนชาวโลกให้ตื่นตัว ถ้าหากพวกเจ้าเข้าใจดี ก็ไม่ต้องระแวงอะไรอีกแล้ว ข้าวสารของพวกเจ้าปลดทุกข์ราษฎรมากมาย เท่ากับได้ช่วยพวกเจ้าทำบุญกุศลอย่างหนึ่ง เพื่อปลดเปลื้องกรรมเวรเคยกระทำมา แต่ถ้าหากไม่ใช้ก้อนหินไปแลกข้าวสารของพวกเจ้า พวกเจ้าจะยอมสร้างกุศล ช่วยเหลือคนหรือเปล่าล่ะ
โอ้ขอบคุณโพธิสัตว์ขอบคุณโพธิสัตว์เออเออฮะโอ้ย
ขอบคุณโพธิสัตว์ขอบคุณมากมากเลย
ไปไหนแล้วล่ะ
ฮะ
โอ้ย
เห็นไหม
ไหน
ไหนอ่ะ
โอ้ย
อยู่ไหน
โอ้ย หายแวบไปกับตา
ไปไหนแล้ว
หรือว่าอยู่ข้างหลังเอ๊ะข้างหลังก็ไม่มีเออนั่นนั่นโพธิสัตว์โอ้โพธิสัตว์โพธิสัตว์
เห็นไหมเห็นไหม ไหนไหนไหนโพธิสัตว์ไหนไหนโอ้ยโพธิสัตว์โพธิสัตว์
โพธิสัตว์ช่วยเหลือเราด้วยโพธิสัตว์ช่วยเหลือเราด้วยโพธิสัตว์ช่วยเหลือเราด้วย
ได้โปรดเถอะช่วยด้วย
ช่วยเหลือเราด้วยคุ้มครองเราด้วยเถอะโพธิสัตว์ได้โปรดเถอะคุ้มครองโพธิสัตว์คุ้มครองเราด้วยคุ้มครองเราด้วย
ได้โปรดเถอะ คุ้มครองเราด้วย คุ้มครองเราด้วย
คุ้มครองเราด้วยโพธิสัตว์คุ้มครองเรา
คุ้มครองเราด้วย
โพธิสัตว์
ด้วย
ได้โปรดเถอะ
คุ้มครองพวกเรา
คุ้มครองเราด้วย
คุ้มครองเราด้วย
ด้วยท่านอย่าไปเลย
คุ้มครองเราด้วย
อย่าไปเลยท่าน
พระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์
คุ้มครองเราด้วย
จงรู้ว่ามนุษย์เกิดมาในโลกต้องพึ่งตนเองแล้ว เทพเจ้าจะช่วยทีหลัง ข้ากวนอิมได้แต่มาชี้แนวทางให้พ้นทุกข์เท่านั้นเอง ขณะนี้ได้ประทานฝนให้พวกท่านเพื่อคลายความทุกข์เข็ญ พวกท่านจงเอาข้าวสารในมือเป็นพันธุ์ข้าว ตั้งใจทำนาให้เจริญงอกงามเพื่อเก็บเกี่ยวในภายหน้า
ท่านโพธิสัตว์พวกเราจะพบท่านได้ที่ไหนท่านโพธิสัตว์
โอ้โพธิสัตว์คุ้มครองเราด้วยเถิด เออ
ในใจมีพระ
คุ้มครองเราด้วย
พระก็จะอยู่ ขอเพียงในใจมีข้าอยู่ ข้าก็จะอยู่ข้างกายพวกท่าน ถ้าหากมีความศรัทธาจริง จะพบข้านั้นไม่ยาก พวกท่านสามารถไปพบข้าได้ที่นั่น
หลังจากโพธิสัตว์กวนอิมจากไป คนที่นั่นก็รู้สึกขอบคุณในพระคุณที่ช่วยเหลือพวกเขา และเท่าที่โพธิสัตว์กวนอิมชี้ไปนั้นเป็นวัดเจียนทงที่สร้างขึ้นบนดอยอู่ไถซาน เพื่อประดิษฐานเทวรูปโพธิสัตว์กวนอิมไว้ให้กราบไหว้บูชา
อาจารย์ ทำชั่วได้ชั่วทำไมอาจารย์ไม่ลงโทษล่ะเถ้าแก่ซุ่งกับข้าหลวงใจบาปสองคนนั้นน่ะยังช่วยพวกเขาลงโทษเบาเกินไปหรือเปล่า
ทะเลทุกข์ไม่สิ้นสุด หวนกลับคือฝั่ง ข้าใช้เมตตาธรรมช่วยสองคนทำกุศล นี่ถึงจะเป็นรากฐาน
ขอบคุณอาจารย์ที่ชี้แนะ
สองคนนั้นทำชั่วน่าจะได้ชั่วตอบสนอง อาจารย์ดูสิ ข้างหน้ามีคนใจบุญคนหนึ่ง